สวัสดีค่ะ ก็เป็นไปตามที่คาดการไว้นะคะว่ามวลอากาศเย็นในรอบล่าสุดนี้จะส่งผลให้อากาศนั้นเย็นลงเพียงไม่กี่วันนะคะโดยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้มวลอากาศเย็นค่อนข้างแรงและลอกล่าสุดนั้นก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วนะคะแต่ว่าในจังหวะที่มวลอากาศเย็นนี้กำลังจะอ่อนกำลังลงก็จะมีกระแสลมตะวันตกระดับบนนะคะซึ่งเป็นกระแสลมเย็นเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนก็จะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนี้จะยังคงมีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาวต่อไปอีกนะคะ ในส่วนของพื้นที่ภาคใต้นะคะวันนี้กระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะคะพัดเข้ามาปกคลุมส่งผลทำให้ทะเลทั้งด้านฝั่งอันดามันและก็อ่าวไทยระยะนี้ยังมีคลื่นลมที่ค่อนข้างแรงนะคะโดยเฉพาะในบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะในจุดที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรค่ะ กลับมาดูอากาศรายภาคใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้กันต่อค่ะเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือช่วงนี้อากาศเย็นถึงหนาวนะคะอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะสำหรับบริเวณพื้นที่ยอดดอยช่วงนี้อากาศหนาวถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้บางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะต่อกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้อากาศหนาวนะคะอุณหภูมิต่ำสุด สิบ องศาเซลเซียสค่ะส่วนบริเวณพื้นที่ยอดภูยังมีอากาศที่หนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียส ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลระยะนี้อากาศเย็นในตอนเช้านะคะอุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาเซลเซียสค่ะส่วนที่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลนะคะจะมีอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกระยะนี้มีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะสำหรับทะเลนะคะยังคงมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งออกไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะปิดท้ายพื้นที่ภาคใต้ระยะนี้ภาคใต้ตอนบนก็ยังคงมีลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้าและช่วงนี้จะมีฝนเล็กน้อยไปจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะโดยมากจะมีฝนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงปัตตานียะลาและก็ที่นราธิวาสนะคะทางด้านฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะและตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปช่วงนี้ยังมีคลื่นลมแรงนะคะคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนทางด้านฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะห่างฝั่งออกไปนะคะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ คุณผู้ชมคะระยะนี้ขอให้ผู้ที่อาศัยอยู่ตามแนวชายฝั่งอ่าวไทยระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งนะคะในส่วนของชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างยังควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ